สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง HIPPO HORO พบกับแม่หมอฮิปนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอฮิปเนี่ยจะมาทำคลิป random เนาะในหัวข้อบอกหน่อยได้ไหมถ้าใจรักกันนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยไม่จำกัดช่วงเวลา แล้วก็ดูได้ทุกลัคนาราศี แล้วก็สำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามาพบเจอกับคลิปนี้เนาะซึ่งคลิปนี้เนี่ย ไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เราก็มาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยแม่หมอฮิปขอดูความสัมพันธ์ในปัจจุบันของคุณกับเขากันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเนาะ โอเค ออกมาแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ แม่หมอฮิมมองว่าณตอนนี้คุณทั้งคู่นะคะ คุณกับคนที่คุณมาถามถึงเนี่ย อยู่ในช่วงที่จะต้องห่างไกลกันเนาะ มันเหมือนกับทั้งคู่เนี่ยไม่ได้อยู่คนละที่นะคะ อยู่คนละที่เนาะ แล้วรู้สึกว่า มีการรอคอยซึ่งกันและกันนะคะ การที่ไม่ได้อยู่ใน ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย มันมีหลายปัจจัยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณทั้งคู่เนี่ยต้องทำงาน คนละที่กันนะคะ หรือแม้กระทั่ง มีการห่างกันในความสัมพันธ์เนาะ มันเป็นไปได้ทั้งสองแบบนะคะ แล้วเราก็จะมาดู ความรู้สึกเขาดีกว่านะคะ เพื่อขยายไพ่ใบนี้เนาะ ว่าความรู้สึกของเขานะตอนนี้เนี่ย ที่เขาเนี่ยมีต่อคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะเป็น The Moon เนาะ The Moon เนี่ยแม่หมอฮิมมองว่าคุณทั้งคู่นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงที่เหมือนคล้ายๆกับห่างกันสักพักเนาะเขามีอารมณ์เศร้าเสียใจนะคะ แล้วก็เหมือนกับการที่จากไปเนี่ย มันก็ support นะคะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนเลือกที่จะจากไปเนาะ เพราะว่ามันมีไพ่ที่เขาเรียกอะไร The Moon เนี่ยในภาพนี้นะคะ เนาะ ก็มีพระจันทร์นะคะ ซึ่งคนที่ห่างไปเนี่ยก็คือเขาเนาะ เพราะเขาเป็น The Moon เขาเนี่ยได้เป็นคนจากไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ หรือเป็นคนบอกให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยอยู่ในช่วงแบบห่างกันสักพัก หรือแบบ ขอแบบว่าไปใช้ชีวิตอยู่กับ ตัวคนเดียวก่อนหรือแบบออกไปคิดทบทวนในเรื่องความสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยู่ในช่วงที่แบบว่า เศร้าเสียใจเนาะมีความเก็บเงียบแต่ที่แบบว่าเขาเศร้าเสียใจเนี่ยมันเหมือนเป็นอารมณ์ที่เขาอะไม่ได้บอกคุณนะคะไม่ได้แบบแสดงออกให้ใครรู้อะค่ะว่าเขาเศร้าเสียใจเนาะมันเป็นความรู้สึกที่เขาเก็บเงียบเก็บงำแล้วก็เศร้าเสียใจอยู่คนเดียวนะคะมันเหมือนกับเป็นส่วนลึกในจิตใจของเขามากๆเลยเขาแบบ อาจจะด้วยความที่ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้แสดงออกไม่พูดเป็นคนไม่ค่อยพูดอะค่ะ ก็เลยที่แบบว่าคนรอบข้างไม่รู้ว่าเขาว่าเศร้าเสียใจอยู่หรือแบบเสียใจอะการที่เขาเนี่ย ได้แบบเดินออกมาจากความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เนาะเราก็ดูความแล้วเราจะมาดูนะคะว่า และความรู้สึกของคุณเนี่ยที่มีต่อเขาเนี่ยณตอนนี้นะคะเป็นอย่างไรเนาะNine of Pentacles นะคะ9เหรียญเนาะณตอนนี้เนี่ยคุณน่ะแม่หมอหิมมองว่าคุณน่ะ ในความรู้สึกของคุณน่ะคุณน่ะ ใจจริงอะคือครึ่งนึงเนี่ยคุณน่ะก็ยังที่อยากที่จะรอเขานะคะแต่อีกครึ่งนึงเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่มาพูดกับคุณว่าเขาแบบเศร้าเสียใจกับการที่เขาได้บอกคุณไปว่าห่างกันสักพักหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็รู้สึกว่าอีกครึ่งนึงอะคุณก็เหมือนทำใจได้สักพักหนึ่งแล้วอะค่ะทำใจได้ในระดับหนึ่งเนาะแล้วคุณเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาตัวเองนะคะมุ่งเน้นให้ตัวเองเนี่ยโฟกัสในเรื่องอื่นเนาะ อาจจะไม่ได้แบบว่าสนใจคนอื่นนะคะที่แบบคนจะสนใจคนอื่นที่มาแทนที่เขาเนาะแต่คุณอะ เหมือนกับโฟกัสไปในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตตัวเองความสุขที่คุณคิดว่าคุณอาจจะสร้างด้วยตัวเองนะคะคุณพยายามทำอยู่เนาะแล้วมันเหมือนกับคุณอะ พยายามได้ครึ่งนึงแล้วอะค่ะอีกครึ่งนึงเนาะมันก็เหมือนกับยังรอคอยเขาอยู่เนาะว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงกับคุณจะแสดงออกอะไรยังไงกับคุณนะคะคุณต้องการความชัดเจนจากเขาเนาะซึ่ง แม่หมอฮิมมองว่าเขาก็ยังที่จะ คิดทบทวนอยู่อะค่ะเนาะคุณก็พยายามโอเคถ้าเกิดเขาไม่ได้มาอะไรไม่ได้มาสื่อสารอะไรไม่ได้มาแบบว่า บอกอะไรกับคุณเนี่ยคุณก็โอเคคุณก็พยายามทำใจนะคะพยายามทำใจโฟกัสกับตัวเองมากขึ้นเนาะพยายามสร้างความสุขด้วยตัวเองนะคะ แล้วเราก็จะมาดูสถานการณ์ในอนาคตของคุณเนาะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะหรือ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่เนี่ยในอนาคตนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ Five of Wands นะคะ แม่หมอฮิมมองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ถ้าเกิดต่างคนต่างทิฐิในตัวเองเนาะ ไม่ยอมที่จะ ลดความทิฐิคนละครึ่งแล้วมาพูดคุยกันเนี่ยแม่หมอฮิมมองว่า ก็คุณก็จะมีเรื่องทะเลาะกัน มีเรื่องแบบขัดแย้งกันตลอดอะค่ะ ถ้าเกิด คุณไม่พูดคุยกันดีๆนะคะ ในอนาคตเนี่ย ก็อาจจะทำให้คุณทั้งคู่นะคะ ขัดแย้งกันไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งขัดแย้งตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะเดี๋ยวสักครู่นะคะขอเปิดเพิ่มเนาะ โอเค ถ้าเกิดขัดแย้งเนี่ย แล้วถ้าเกิดคุณอะไม่คุยกันนะคะแม่หมอฮิมมองว่ามันจะเป็นการ จากกันอย่างถาวรเนาะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยปรับความเข้าใจกันหันมาพูดคุยกันเนี่ย พยายามใช้หัวใจนะคะ มองถึงความรักตั้งแต่เริ่มแรก ๆที่คุณน่ะ คบกันนะคะ หรือเริ่มชอบกันเนี่ยว่าคุณตกหลุมรักอะไรในซึ่งกันและกันเนาะ ถ้าเกิดคุณเปิดใจให้แก่กันและกันเนี่ย แล้วกลับมาพูดคุยกันกับปรับความเข้าใจโดยใช้แบบ ลดความลดทิฐิคนละครึ่งอะค่ะแม่หมอฮิมมองว่า คุณทั้งคู่เนี่ยก็จะกลับมาเริ่มความสัมพันธ์กันใหม่เนาะความสัมพันธ์กันใหม่ในแบบที่แบบต่างคนต่างพยายามปรับเปลี่ยนพยายามแบบทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันดีที่สุดนะคะแม่หมอฮิปก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณทั้งคู่เนาะพยายามที่จะลองเข้าปรับความเข้าใจกันนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ได้จริงๆเนาะก็แล้วแต่การตัดสินใจของคุณทั้งคู่นะคะ เพราะทุกอย่างเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราเนาะดวงเนี่ยก็แบบ แม่หมอฮิมมองว่าดวงการดูดวงนะคะ ก็เป็นเหมือนการ guideline เนาะครึ่งหนึ่งของชีวิตเราเนาะซึ่ง ทุกอย่างเนี่ยได้กำหนดไว้แล้วขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกทางไปทางไหนเนาะสมมุติว่า ดวงนะคะกำหนดมาให้เรา2เส้นทางเนาะขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเดินไปทางซ้ายหรือเดินทางขวา ถ้าเราเดินไปซ้ายเดินไปทางซ้าย มันก็จะมีเหตุการณ์ต่อๆไปที่ทำให้เขาเรียกนะคะดำเนินต่อไปในดวงของคุณเนาะแต่ถ้าคุณเลือกไปทางขวามันก็จะเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะ มันขึ้นอยู่กับการเลือกตัดสินใจของคุณนะคะ แล้วเราก็จะมาดูคำพูดนะคะที่เขาเนี่ยต้องการจะบอกกับคุณเนาะซึ่งจะเป็นการ์ดที่แม่หมอฮิปทำเองนะคะแบบเป็นสองสำรับเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบ Flowery Language นะคะ ก็คือภาษาดอกไม้นะคะแม่หมอฮิปเนี่ยจะเปิดอย่างละ5ใบนะคะสองสำรับนี้เนาะเปิดอย่างละ5ใบนะคะ เราจะมาดูกันว่าถ้าเขาสื่อสารกับคุณได้เนี่ยต้องการจะพูดกับคุณเนี่ยหรือความในใจของเขาเนี่ยเขาต้องการจะบอกอะไรนะคะ บอกว่าฉันได้รับข้อความของคุณแล้ว มีเรื่องเข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่าคะเนี่ย ฉันมีความสุขและเจ็บปวดไปพร้อมกันอย่างที่บอกเลยค่ะ เขา เศร้าเสียใจเนาะแล้วเขาไม่บอกใครนะคะเป็นคนไม่บอกใครเนาะแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ ขออนุญาตเปิดให้หมดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวแม่หมอฮิปจะมาสรุปใจความอีกทีนะคะ รักแรกพบและความลึกลับนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ ขอโทษอย่างใจจริงและขอให้ได้รับการให้อภัยนะคะ ชัดเจนมากเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวขอสำหรับนี้5ใบนะคะ ว่าเขาต้องการจะพูดอะไรกับคุณอีกเนาะ โอเค ออกมาแล้วนะคะ อันนี้ใบแรกก่อนเนาะ มีเพียงเธอคนเดียวที่ทำให้ใจของฉันรุ่มร้อนนะคะ แล้วก็ การที่เราได้เห็นคนรักมีความสุขแค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว คุณต้องมีเรื่องเข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่าคะ เป็นความเข้าใจผิดที่แบบน่าจะใหญ่อยู่นะคะ การพิสูจน์ความรักที่ดีที่สุดคือความเชื่อใจ ขออนุญาตเปิดให้หมดก่อนนะคะ ฉันเหนื่อยตลอดเวลาแต่ฉันไม่เคยเหนื่อยหน่ายกับเธอเลย แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ เมื่อไรที่คุณอ่อนล้า ฉันอยากให้คุณรู้ไว้ว่าฉันคอยสนับสนุนคุณอยู่เสมอ โอเค สิ่งที่เขาต้องการจะบอกคุณนะคะ เขาบอกว่าณตอนนี้เนี่ย เขาอาจจะเข้าใจผิดนะคะ เข้าใจผิดคุณเนาะ บางทีนะคุณอาจจะเหมือนกับพยายามอธิบายให้เขาเข้าใจนะคะ ว่า มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับสถานการณ์ครั้งนี้เนาะ แล้วเขาเนี่ยก็เหมือนรับรู้อะค่ะ รับรู้ว่า คุณอะไม่ได้ทำอย่างที่เขาเข้าใจผิด หรือแบบไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเข้าใจผิดนะคะ แล้วเขาเนี่ย ก็พยายามนะคะ พยายามแบบ เขาอะต้องการที่อยากจะขอโทษคุณนะคะ ขอโทษคุณอย่างใจจริงเนาะ แล้วก็ขอให้คุณเนี่ยให้อภัยกับสิ่งที่เขาเนี่ยเข้าใจผิด หรือสิ่งที่เขาเนี่ยได้ตัดสินใจทำลงไปนะคะ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ เขาอะ ก็ยินดี กับเขาเรียกนะคะ เหมือนกับ ยินดีกับการตัดสินใจของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณอะจะเลือกทางไหนเนาะ แต่เขาเนี่ย การที่เขาอะมองเห็นว่าคุณอะมีความสุขอะ เขาอะก็มีความสุขนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เขาก็นึกถึงความสัมพันธ์ที่เคยมีร่วมกันมาค่ะ แล้วมันก็ทำให้เขาอะเจ็บปวดไปพร้อมกันเนาะ อาจจะเจ็บปวดด้วยความที่แบบ เขายังรักคุณนะคะ หรือแบบเขาอะยังแบบไม่อยากไปจากคุณเนาะ ด้วยความที่มีความเข้าใจผิดกันนะคะ และเขาเนี่ยก็มองว่าคุณอะ บางทีอะเขาก็ไม่เข้าใจ ในความที่เป็นตัวคุณนะคะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนกับมีความลึกลับซับซ้อนเนาะ ในอีกนัยนึงเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์ในแบบว่าเป็นตัวของตัวเองอะค่ะเนาะ แล้วก็มันแบบเป็นอะไรที่ลึกลับบางทีเขาก็ไม่ได้เข้าใจในความที่แบบคุณทำหรือแบบสิ่งที่คุณเป็นน่ะค่ะ แต่เขาเนี่ยก็รักคุณตั้งแต่แรกที่เห็นเนาะ มันเหมือนแบบครั้งแรกที่เขาอะตกหลุมรักคุณเนี่ย ก็คือความที่คุณน่ะเป็นคนเป็นตัวของตัวเอง เป็นที่คุณเป็นแบบนี้อะค่ะ แล้วก็ไม่ว่าคุณเนี่ยจะคิดว่าเขาอะไปมีคนอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอะไม่ได้มีใครนะคะ เขาอะมีคุณแค่คนเดียวเนาะ แม้ถึงจะห่างกันนะคะ เขาก็มีคุณแค่คนเดียว แล้วก็การที่อย่างที่บอกเลยอะเขาอะการเห็นมีเขาเรียกการที่เห็นคุณมีความสุขเนี่ยเขาก็มีความสุขนะคะแต่ก็อย่างที่บอกเลยว่าเจ็บปวดไปพร้อมกันเนาะ แล้วก็ มันเหมือนกับเขาอะพยายามตอกย้ำตัวเองอะค่ะว่า ความรักอะ ในสถานการณ์เนี้ยเขาเหมือนพยายามคิดทบทวนนะคะว่าความรักครั้งนี้หรือสถานการณ์ครั้งนี้เนี่ยสอนอะไรกับเขานะคะเขาอะมองว่าสถานการณ์ครั้งนี้เนี่ย สอนในเรื่องของความเชื่อใจของตัวเขาเองนะคะ ว่า ถ้าเกิดเขาเนี่ย ต้องการที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณเขาจะต้องมีความเชื่อใจคุณมากกว่านี้ ต้องมีความแบบเปิดใจกว้างกับเขาอะค่ะ เขาต้องเปิดใจกว้างกับ ในตัวตนของคุณแล้วก็เปิดใจกว้างใน หลายๆเรื่องอะค่ะและการรับฟังความคิดเห็นด้วยเนาะ แล้วก็อาจจะด้วยเรื่องของช่วงนี้เนี่ยเขาอาจจะทำงานหนักนะคะพยายามที่จะแบบอาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวพยายามให้เครียดเนาะเขาว่าทำงานหนักนะคะแต่เขาเนี่ยไม่เคยที่จะแบบ รู้สึกว่าการที่เขาเหนื่อยเนี่ยเขาไม่เคยเหนื่อยกับคุณเลยนะคะเขาเนี่ยพยายามเสมอพยายามที่แบบต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองต่อสู้กับ สิ่งที่เขาเนี่ยได้ทำลงไปเนาะเขาพยายามที่จะแก้ไขอยู่นะคะแต่ในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาอะคิดทบทวนแล้วก็พยายามหาหนทางนะคะที่จะกลับไปแก้ไขในสิ่งที่เขาทำเนาะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะออกมาบอกนะคะว่าเมื่อไหร่ที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยอ่อนล้านะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือพบเจออะไรเกิดขึ้น อยู่ในชีวิตคุณเนี่ย เขาเนี่ยอยากให้คุณรู้ไว้ว่าเขาอะจะคอยสนับสนุนคุณอยู่เสมอนะคะไม่ว่าคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรเขาอะยินดีเสมอนะคะที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ จบคำทำนายสำหรับคลิปนี้แล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปบ๊ายบายค่ะ